ใครก็ตามจะทำความดีแม้เพียงเล็กน้อยแม้เพียงผงธุลีแม้เพียงเมล็ดผักกาดก็ตามอัลลอฮ์จะนำมันมาให้เห็นในวันกิยามะห์และเช่นเดียวกันกับความชั่วทำความชั่วเล็กน้อยอัลลอฮ์จะนำมาให้เห็นเราอาจจะเสียใจจากการทำความชั่วของเราเพราะเรามองว่ามันเล็กน้อยก็เป็นได้วัลลอฮุอาลัมวันนี้ระวังตัวในชีวิตให้ได้ ระวังตัวที่สุดทุกๆอย่างก้าวในการใช้ชีวิตที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ชีวิตเราเกิดมาเนี่ยอย่าก้าวไปสู่การฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮ์และจงทำความดีถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตาม วันนี้เราจะได้มองข้ามความดีถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตามครับเช่นเดียวกันกับความชั่วเราอย่ามองว่าความชั่วที่เรากำลังจะทำนั้นมันเล็กน้อยมากแต่ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสองอย่างเนี่ยมันอาจจะยิ่งใหญ่ก็ได้เพราะวันนี้เราไม่สามารถที่จะการันตีสิ่งที่เราทำได้เลยว่าอันไหนจะยิ่งใหญ่อันไหนมันจะเล็กน้อยนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ในสายตาของเราเราอาจจะมองว่ายิ่งใหญ่หรือว่าเล็กน้อยเรามองได้ครับผมยกตัวอย่างเช่นการที่เราบริจาคสัก1 บาทกับการที่อีกคนหนึ่งบริจาค 1,000 บาทในสายตาของมนุษย์ในสายตาของพวกเราคนที่บริจาค 1,000 บาทมีค่ามากทำอะไรได้มากกว่า1 บาทแน่นอนแต่ณที่อัลลอฮ์เราไม่สามารถที่จะการันตีผลบุญจากพระองค์ได้เลยคนที่บริจาค1 บาทในขณะที่เขามีอยู่2 บาททั้งชีวิตของเขานั่นเท่ากับว่าเขาบริจาคครึ่งหนึ่งจากทรัพย์สินที่เขามีอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับแต่คนที่บริจาค 1,000 บาทในขณะที่เขามีอยู่ 100,000 บาทเนี่ยถ้าหากว่าเทียบเท่าเป็นตัวเลขเนี่ย1 ใน 100ที่เขาบริจาคไปให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนครับตัวเลขมันมากกว่าแต่ผลบุญนะที่อัลลอฮ์ใครที่สามารถที่จะการันตีได้ผมนึกถึงคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานมากที่สุดก็คือการทำความดีอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตามการทำความดีอย่างต่อเนื่องครับถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยหะดีษบุคอรีอะไรล่ะคือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกวันนี้ถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยแต่เราทำทุกวันนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ชอบมากวันนี้เราบริจาค1 บาททุกวันทุกวันทุกวันเพราะเรามีน้อยเป็นที่รักเป็นที่โปรดปรานนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าคนที่บริจาค 1,000 บาททีเดียวเลยไม่ทำอีกเลยก็เป็นได้วัลลอฮุอาลัมอันนี้คือบทเรียนแล้ววันนี้เราอาจจะดีใจก็ได้ครับกับการทำความดีที่เรามองว่าเล็กน้อยก็ตามเพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะมัยยะมัลมิสกอละซัรเราะตินค็อยรัยยะเราะวะมัยยะมัลมิสกอละซัรเราะตินชัรรัยยะเราะใครก็ตามจะทำความดีแม้เพียงเล็กน้อยแม้เพียงผงธุลีแม้เพียงเมล็ดผักกาดก็ตามอัลลอฮ์จะนำมันมาให้เห็นในวันกิยามะห์เราอาจจะภาคภูมิใจจากการทำความดีเล็กน้อยของเราและเช่นเดียวกันกับความชั่วทำความชั่วเล็กน้อยอัลลอฮ์จะนำมาให้เห็นเราอาจจะเสียใจจากการทำความชั่วของเราเพราะเรามองว่ามันเล็กน้อยก็เป็นได้วัลลอฮุอาลัม อันนี้ผมมีบทเรียนอยู่เรื่องหนึ่งครับเรื่องราวเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าอะห์มัดบินมิสกีนซึ่งเป็นอุลามะแห่งเมืองบัสเราะห์ใช้ชีวิตในปีที่219ของการฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดเล่าให้ฟังนักประวัติศาสตร์ได้บอกว่าในยุคนั้นเนี่ยเกิดภาวะของความแห้งแล้งเกิดขึ้นในยุคนั้นและคนที่ได้รับผลกระทบคนหนึ่งจากความแห้งแล้งจากความยากลำบากอันนั้นนะ ก็คืออะห์มัดบินมิสกีนซึ่งเป็นอุลามะคนนี้แหละครับ ลำบากขนาดไหนลำบากจนกระทั่งว่าตัวเองจะต้องประกาศขายบ้านของตัวเองเพื่อที่จะประทังชีวิตครอบครัวและก็ลูกคนคนหนึ่งจะลำบากสักขนาดไหนครับที่จะต้องประกาศขายบ้านและมันไม่ได้ง่ายเหมือนในยุคของเรานะครับยุคของเราในการประกาศขายอะไรสักอย่างหนึ่งโพสต์ลงโซเชียลคนเห็นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคนแต่ในยุคนั้นจะต้องเดินทางออกไปข้างนอกเพื่อที่จะหาคนมาซื้อบ้านของตัวเองอามัดเดินทางออกไปข้างนอกครับไปพบกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าอาบุนนัส ในขณะที่อาบุนนัสมีขนมปังอยู่สองแผ่นในมือพบกับอามัดบินมิสกีนอามัดบอกว่าตัวเองเนี่ยจะขายบ้านฉันเนี่ยจะขายบ้านอาบุนนัสบอกว่าเอาเนี่ยเอาขนมปังสองแผ่นเนี่ย ไปให้กับครอบครัวของท่านไปให้กับภรรยาของท่านไปให้กับลูกของท่านเพื่อที่จะประทังชีวิตก่อนแต่บ้านไม่ต้องขายก่อนบอกแบบนี้ครับการให้แบบนี้เนี่ยดีใจทั้งสองฝ่ายครับ คนให้ดีใจในฐานะที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นคนรับดีใจในฐานะที่ได้รับการช่วยเหลืออาหมัดบินมิสกีนเนี่ยดีใจมากที่ได้รับขนมปังสองแผ่นจะเอาขนมปังเนี่ยกลับไปให้ภรรยาและก็ลูกไม่นึกถึงตัวเองเลยครับตัวเองเนี่ยไม่ได้กินก็ไม่พลือเลยจะให้ภรรยากับลูกได้กิน ในขณะที่กำลังเดินทางกลับไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่งหญิงชราแล้วก็เด็กคนหนึ่งหญิงชราคนนี้พูดกับอาหมัดบินมิสกีนว่านี่คือเด็กกำพร้าและเด็กกำพร้าคนนี้ไม่ได้กินอะไรมานานแล้วและถ้าหากว่าเด็กคนนี้เนี่ยไม่ได้กินอะไรต่อจากนี้ไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงเด็กคนนี้ต้องตายแน่ๆเพราะว่าอดมานานแล้วอาหมัดมองไปยังเด็กคนนี้ในขณะที่สายตาของเด็กคนนี้มองมายังขนมปังที่อยู่ในมือของอาหมัดบินมิสกีนแกบอกว่ามองด้วยสายตาของเด็กคนนี้ที่ปรารถนาอยากจะกินขนมปังนะจนกระทั่งตัวเองคิดว่าเหมือนกับเห็นสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยถ้าหากว่าให้ขนมปังกับเด็กคนนี้อาหมัดเนี่ยได้ขนมปังนี้มาจากคนอื่นอีกที่หนึ่งท่านบอกว่าท่านไม่ลังเลใจเลยในการที่จะให้ขนมปังสองแผ่นนี้กับเด็กคนนี้ อามัดบอกว่าวัลลอฮีขอสาบานโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉันเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยเพราะฉันมีขนมปังอยู่สองแผ่นนี้แหละที่ได้รับมาจากคนอื่นอีกที่หนึ่งหลังเดียวเนี่ยมอบให้กับเด็กคนนี้ไปดีใจสักขนาดไหนกับเด็กคนนั้นผมบอกว่าอย่ามองข้ามความดีถึงแม้เราจะมองว่าความดีนั้นเล็กน้อยก็ตามอามัดเดินทางจะกลับบ้านก็ไม่กล้าเพราะกลัวภรรยาจะถามว่าไหนล่ะสิ่งที่จะเอามากินในบ้านของเราวันนี้เนี่ยไปนั่งพิงกำแพงครับจะหาทางออกอย่างไรให้กับชีวิตดีอัลลอฮ์ชีวิตของคนคนหนึ่งลำบากขนาดนี้ อัลลอฮ์ทดสอบครับ ในขณะที่กำลังนั่งมดอะไรอยู่นั่นนะอบูนัสเดินผ่านมาคนที่ให้ขนมปังเล็กเดียวเนี่ยถามอามัดว่าทำไมท่านมานั่งอยู่ที่นี่กลับไปยังบ้านของท่านไปเลยทรัพย์สินตั้งอยู่เต็มอยู่ที่หน้าบ้านของท่าน อามัดบอกว่าไหนอะไรเกิดขึ้น อบูนัสเลยเล่าให้ฟังว่าเนาะมีชายคนหนึ่งมาจากเมืองคูรอซานมาหาคนที่ชื่อมิสกีนคือพ่อของท่านนั่นแหละเพราะว่าเมื่อ30ปีที่แล้วเนี่ยพ่อของท่านนำเงินฝากไว้แก่ชายคนนี้แต่ชายคนนี้เอาเงินไปหมุนทำธุรกิจแต่ไม่ทันได้คืนหายกลับไปกับพ่อของท่านพ่อของท่านเนี่ยหายตัวไปเสียก่อนจนกระทั่งว่าชายคนนี้ย้ายจากบัสเราะห์ไปทำธุรกิจที่คูรอซานประสบความสำเร็จร่ำรวยจนกระทั่งวันนี้และผ่านมาแล้ว30ปีกลับมายังเทนีเพื่อที่จะหาพ่อของท่านหรือไม่ก็คนที่สามารถที่จะรับมรดกจากพ่อของท่านได้นั่นก็คือท่านนั่นแหละอามัดกลับไปยังบ้านไปเห็นทรัพย์สินจำนวนมากมายและถามชายคนนี้ชายคนนี้บอกว่าทรัพย์สินที่ฉันมอบให้กับท่านเนี่ยสามารถที่จะประทังชีวิตให้แก่ครอบครัวของท่านเป็นระยะเวลา30ปีมอบให้เนี่ยเพียงพอที่จะใช้ชีวิต30ปีโดยที่บ้านไม่ต้องขายอัลลอฮ์ให้ทางออก อัลลอฮ์ให้ทางออกครับปัญหาชีวิตไม่ใช่แค่เพียงเท่านี้นะครับผมบอกว่านี่คือบทเรียนที่ทำให้เราคิดนะวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเอามาเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่ได้แต่แกเล่าให้ฟังอามัดบินมิสกินได้เล่าต่อว่ามีอยู่คืนหนึ่งตัวเองเนี่ยได้ฝันเหตุการณ์การฝันของตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นในวันกิยามะห์ในขณะที่ได้รับการชำระการสอบสวนแต่ละคนเนี่ยคนที่ยืนต่อหน้าท่านเนี่ยใครก็ตามที่น้ำหนักตาชั่งแห่งความดีมีมากกว่าไปสวรรค์คนที่น้ำหนักตาชั่งแห่งความชั่วมีมากกว่าไปนรกเนี่ยมีช่วงหนึ่งถึงคิวของท่านที่จะต้องไปชำระการสอบสวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแกบอกว่าไปยืนอยู่ตรงนั้นนะเอาน้ำหนักตาชั่งแห่งความดีเอาน้ำหนักตาชั่งแห่งความชั่วมาชั่งน้ำหนักตาชั่งแห่งความดีทำท่าจะมีน้ำหนักมากกว่าแต่พออยู่สักพักน้ำหนักตาชั่งแห่งความชั่วค่อยๆลงค่อยๆลงเนื่องจากว่าความดีที่ตัวเองได้ทำนะมันปนไปด้วยการโอ้อวดละหมาดก็โอ้อวดการบริจาคก็โอ้อวดน้ำหนักตาชั่งความชั่วค่อยๆลงค่อยๆลงจนกระทั่งว่าตัวเองคิดว่าหายนะแล้วจะต้องตกนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่แท้แล้ววะนี่ก็เลยมีเสียงกล่าวขึ้นว่าในความฝันนะครับแกบอกว่ามีเสียงกล่าวขึ้นว่าจงเอาขนมปังสองแผ่นเล็กเดียวเนี่ยมาวางไว้บนตาชั่งแห่งความดีและเอาน้ำตาแห่งความดีใจของผู้หญิงคนนั้นเล็กเดียวเนี่ยมาวางไว้บนตาชั่งแห่งความดีทำให้น้ำหนักตาชั่งแห่งความดีเล็กเดียวเนี่ยค่อยๆมีน้ำหนักมีน้ำหนักมีน้ำหนักมากจนกระทั่งมีเสียงกล่าวขึ้นว่ากอดนะจาท่านเนี่ยสำเร็จแล้วท่านสำเร็จแล้วได้ไปสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วจริงเหมือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งครับว่าจงทำความดีจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ทำความดีแม้ว่าจะเป็นเสี้ยวหนึ่งของเมล็ดอินทผลัมก็ตามนี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะได้มองข้ามความดีที่เรามองว่ามันเล็กน้อยก็ตามแต่วันหนึ่งเราอาจจะดีใจก็ได้ วันที่เรากลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องราวของอะห์มัดบินมิสกีนจะท่านได้เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นบทเรียนให้เราได้คิดว่าวันหนึ่งเราอาจจะดีใจ จากการกระทำของเราแม้ว่ามันเล็กน้อยก็ตามหรืออาจจะเสียใจจากการกระทำที่มันเป็นการฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ถึงแม้ว่ามันเล็กน้อยก็ตามเพราะวันนี้ระวังตัวในชีวิตให้ได้ครับระวังตัวที่สุดทุกๆอย่างก้าวในการใช้ชีวิตที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ชีวิตเราเกิดมาเนี่ยอย่าก้าวไปสู่การฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮ์และจงทำความดีถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตามเป็นการตักเตือนตัวของผมเองนะครับและเป็นการตักเตือนตัวของพี่น้องในคลิปวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับอินชาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์